โดนเลยนะครับ เร็ว สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับ Sit Fishing เหมือนเดิมนะครับ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมา ตีเหยื่อปลอม ในคลองเหมือนเดิมนะครับนี่ครับสภาพหมาย นี่นะครับไปดูนะครับ สภาพหมาย เดี๋ยวจะมาหา ปลาให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะครับ ดูสภาพอากาศก่อนนะ ฝน ตกนะครับ แต่ตอนนี้แรงแล้วครับ เช้าๆนะครับ หมายก็เป็นคลอง แบบนี้นะครับ น้ำ ไม่ลึกนะครับ มองเห็นปลาประมาณ ไม่เกิน2 เมตรนะครับเมตรครึ่ง แล้วมันจะมีเป็นวังอยู่นะครับเราก็ตีหาตีตามวังนะครับ เดี๋ยวจะไล่ไปเรื่อยๆครับตามคลองนี้ครับ ไม่รู้ว่าจะเจอ บ้างไหมนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับถ้าชอบก็ ช่วยแชร์กันด้วยครับ เดี๋ยว ทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปชมผลงานกันเลยครับ เหยื่อที่เราจะใช้ ซีบิวนะเป็น เพนซิล เพราะว่าถ้าใช้ปลั๊กโอกาสติดเยอะ คลองนี้มีชะเดอเยอะด้วยนะ กระพงขาวกระพงแดงก็มี น้ำ ค่อนข้างไปทางจะจืดนิดนึงนะ โดนเลยนะครับ ปลาช่อนนะ <laughs> ช่อนไว้ชะโด ช่อนนะ ใสสวยเลย <laughs> นี่ ปลาช่อนใสสวยเลยนะ กัดเพนซิลซีบิว โอเคครับ เดี๋ยวเก็บไปฝากเพื่อนนะ เพื่อนชอบกินมากครับปลาช่อนนี่ คลองนี้ น้ำจืดน่าจะเยอะ น้ำจะค่อนข้างไปทางจืดนะผมว่า แต่เห็นปลากระบอก ว่ายอยู่นะ เหลี่ยมนี้สวยมากครับ กิ่งไม้ อยู่กลางคลองเลยนะ ดันน้ำ <laughs> น่าจะชะโด ไม่กัดนะครับ ดันน้ำแบบนั้นน่าจะชะโดมากกว่า ไม่ยอมกัดครับ หมายแบบนี้ครับสวย ถ้ากระพงอยู่นี่กัดแน่นอนเหมือนกันนะครับ เรียบร้อยครับ โดนครับ เร็ว <laughs> ดันน้ำอยู่หลายครั้งนะ ชะโด เต็มปากครับ <laughs> ว่าแล้วน่าจะเป็นชะโด ดันน้ำอยู่หลายรอบเนาะ ไม่ยอมกัดครับ กัดซีบิวเหมือนเดิม นี่ครับ ชะโดนะครับ ใส่ ป๊อกนะครับแต่ก็โอเคครับกับไซส์นี้ในคลองนะ ไม่ได้เป็นหมายชะโดโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผลงานที่ได้ก็เนี่ยครับ ชะโด1ตัวกับปลาช่อน1ตัวนะครับกัดเหยื่อซีบิว กะว่ามาตามหากระพงนะครับ ปกติในนี้มันจะมีกระพงปลาสากนะครับเป็นน้ำเค็ม น้ำกร่อยค่อนข้างไปทางเค็มนะครับแต่วันนี้มาน่าจะน้ำจืดลงเยอะนะครับ เลยเจอชะโดกับ เนี่ยครับปลาช่อนเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวค่อยมา ค่อยดูทริปหน้าครับว่าจะไปที่ไหนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องจบทริปไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดติดตาม กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันครับ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ